สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวลำโพงบลูทูธสามค่าย นะครับ ด้วยงบประมาณไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ จากที่ได้รีวิวไป สอง รุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น mifa F หกสิบ แล้วก็ตัว Retro นะครับ ยี่สิบ วัตต์ แบบหุ้มหุ้มหนัง นะครับ เป็นแนวคลาสสิก นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นน้องใหม่นะครับ เพิ่งจัดมานะครับ แล้วก็ มีน้าเขาสนใจนะครับ เลยขอซื้อต่อไปแล้วนะครับ ด้วยราคา หนึ่งพัน บาท แต่ว่าเราเราซื้อมาในราคา พัน พันร้อย นะครับ ตัวนี้ในราคาพันไม่เกิน พันสอง นะครับ บางร้านก็จะอาจจะ พันสาม ตัวนี้ นะครับ พันสามร้อยเก้าสิบ หรือว่า พันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วแต่ร้านไป นะครับ ถ้าสนใจยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับว่า สาม ตัวนี้ในราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ว่าด้วยสเปค นะครับ ความสามารถแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมี่ Xiaomi นะครับ Portable Speaker ตัวนี้ขนาด สิบหก วัตต์นะครับ กันน้ำได้ด้วย แล้วก็สามารถลิงก์สองตัวได้เป็นแบบระบบสเตอริโอได้ นะครับ ตัวนี้ สิบหก วัตต์นะครับ ข้างละ แปด วัตต์ แล้วก็จะมี passive ตัวสร้าง เสียง low นะครับ ตัวนี้เสียงถือว่าโอเคเลยนะครับ ที่ได้ทดสอบมายิ่งเราไปเปิดจาก จูกจากเอ่อ Spotify นะครับ เลือกคุณภาพของเสียงยิ่งแต่ ให้เสียงที่ดี นะครับ ตัวนี้เอาอยู่กลางแหลมชัดเจน นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับแล้ว Retro อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าคุณภาพของเสียง นะครับ สู้ตัวนี้ อาจจะเป็นด้วยแนวเพลงก็ได้นะครับ บางเพลงก็ไล่เลี่ยกันไป นะครับ แต่บางเพลงตัวนี้ให้มิติเสียงที่ดีกว่านะครับ สิบหก วัตต์ แต่ว่าตัวนี้ ยี่สิบ วัตต์ นะครับ แต่ว่าเราได้ body ที่สวยงามนะครับ แบบนี้อ่าตัวนี้อาจจะ ดูแนว พื้นๆนิดหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้ ได้แนวคลาสสิกนะครับ ซึ่งตัวนี้จะได้บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ แสดงแบตเตอรี่ตรงตรงแบตว่าเราใช้ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น สี่จุดศูนย์ แต่ราคาไล่เลี่ยกันนะครับ สนใจยังไงก็ไปเลือกไปดูข้อมูลกันได้นะครับ แต่ว่าตัวที่เด็ดอันนี้เพิ่มราคามาอีก สองสามร้อย นะครับ ด้วยราคา พันสาม พันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ว่า วัตต์ที่ได้ สี่สิบ วัตต์นะครับ กันน้ำแล้วก็ตัวลิงก์สองตัวระบบ สเตอริโอได้ นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นมีไฟ นะครับ แบบ step ที่หนึ่ง step ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ step ที่สองก็คือ ไปตามสัญญาณเพลง นะครับ กันน้ำทั้งคู่ สอง ตัวนี้ ตัวนี้จะไม่ได้กันน้ำนะครับ แต่ว่าทั้ง สาม ตัวนี้งบประมาณไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ลิงก์เป็นระบบสเตอริโอได้ทั้งทั้ง สาม ตัวเลย นะครับ วันนี้ก็เอามา รีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ในงบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราจะเลือกเอา แนวไหนนะครับ ตัวนี้เอาจอก ร็อกร็อกนิดหนึ่ง dance ได้นะครับ ปาร์ตี้ได้เพราะว่าด้วย กำลังขับ สี่สิบ วัตต์ นะครับ ตัวนี้ออกจะออกแนว เสียง มิติเสียงฟังนุ่มๆนะครับ ได้อรรถรสในการฟังเสียงมากนะครับ ในการฟังเสียงเพลง นะครับ เพราะว่ายิ่งเราเอาไปในห้องนะครับ ตัวนี้มันจะมี passive ด้านหลัง นะครับ ก็คือแรงมากตัวนี้ นะครับ ก็ วางในห้อง สร้างมิติเสียงก็คือวางติดกำแพงนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ลองดูตัวนี้นะครับ Xiaomi Portable Speaker สิบหก วัตต์นะครับ ตัวนี้ mifa เอฟ สิบหก นะครับ ตัวนี้ Vintage Retro นะครับ ลำโพงบลูทูธแบบหุ้มหนัง นะครับ อ่า โอเคนะครับ ส่วนอึดไม่อึด ตัวนี้อึดสุดครับผม ราคาก็ต่างกัน สองสามร้อย นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสนใจไงก็ใต้ลิงก์เลยนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ส่วนคลิปที่รีวิวไปแล้วมีตัว mifa เอฟ หกสิบ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้วย นะครับ สองตัวนี้กันน้ำได้ทั้งคู่ โอเคนะครับ อ่า ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ